สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับนี่ครับบรรยากาศยังมาแรงเนาะแมคโคงแมคโครกับดึงรถดึงอย่างไรครับนี่มันนี่เรดาร์บ่าวตุ้ยบ่ผ่านนะครับนี่นี่อืมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีอันมาดามอีกรอบเด้อมาดาม สวัสดีมาดามอีกรอบครับปาด
ใช่ผู้สาว
เอาคือบ้านผู้สาวบ้านนี่คือสวยเนี่ย
โอ้มีแต่ผู้สวย
ปา
มีแต่คนทันสมัยเด้ลูก
ด ปาดสวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้ยซื้อหยังครับนี่เอาบ่บอกกันเลยเอาเพิ่นอายกล้องพี่น้องเดี๋ยวให้ถ่ายได้บ่นี่
ฮะ
ถ่ายได้บ่นี่หน้าสดเนี่ยสวยหน้าสดสวยแล้ว สวยจริงเพิ่นให้สัมภาษณ์บ่ล่ะ
บ่ดูอยากอายกล้อง
ก็เอาหันข้างก็ได้เอาอันไปปูสาดไปแล้วบ่
ปูไว้แล้วค่ะ
โอ้โห
เขาไปจองแล้วเด้
แม่นบ่
แม่นค่ะ
อันถามอีหลีนะครับเด็ดติดตามสาวน้อยบ่
หนูก็ติดตามใน TikTok อยู่ค่ะ
อ๋อแล้วเป็น เอฟ ซี จ๋าบ่เนี่ยแบบตัวยงบ่
กะ ก็บ่เชิงว่าตัวยงแต่ก็ก็ก็เบิ่งอยู่ค่ะ
อ่าติดตามสาวน้อยมาโดนแล้วบ่ครับนี่
ก็น่าจะประมาณสองสามเดือนคืนหลังเนี่ย
ตามอีหลาอุ้งอิงบ่
ก็ตามอยู่ค่ะ
อืมพี่น้องครับโอ้ผู้สาวบ้านนี่งามดีเด้อพี่น้องโอ้ยอยากมารับนี่จักสามมื้อได้เนาะสามมื้อที่ซุมเจ้าสิเบิ่งไทข่อยบ่เนี่ย
เบิ่งเบิ่งได้ซุมื้อล่ะค่ะ
เบิ่งฟรีพะนะ
เบิ่งฟรีได้อยู่เด้
สาธุขอให้เจ้าถึงสิบสองล้านเด้อข่อยเจ้าภาพบ้านดอนกอยสามวันติดสาวน้อยภาษาคือสิดีเนาะอู
สิบสองล้านห้นูก็จ้างสามมื้อสามคืนแล้ว
อีหลีบ่
แม่นค่ะ
บ่เจ้าคือเว้าถึกใจแท้
เอา
เจ้าซื้อบัตรไปนี่
ซื้อและค่ะ
โอ้ยเสียดายเจ้าซื้อบัตรก่อนซั่นสิซื้อให้ได้นี่
โอ้ยบ่ก็บ่ได้หนูเข้าฟรีก่อนสั่น
แย่มาแล้วอืมพี่น้องครับมักเอาขอถามแน่บัดนี้สาวน้อยเนี่ยจะมักประมาณแบบไหนครับเจ้าเจ้าเบิ่งที่เจ้าเบิ่งอะเท่าเท่าที่เจ้าเบิ่งเนี่ย ประมาณนั้นไหนครับ ประมาณว่าเต้ยหรือว่าโน่นนี่นั่นนั่นไหนครับ
หนูก็มักร้องก็มักร้องเพลงธรรมดานี่แหละ
สอบถามมึง
แม่นหนูก็มันก็เบิ่งไปเรื่อยแหมพี่
อืม ครับ
ค่ะก็แล้วแต่ช่วงที่แบบว่า ถ้าถ้าถูกเพลงที่แบบหนูมักหนูก็ฟังจั่งซี้แหม
<laughs> อืมเป็นฟ้อนเป็นจังบ่เนี่ย
ค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าเว้าหยอกว่าจะไปเป็นแดนเซอร์ว่าซะแดนเซอร์ขาดพอดีเด้สนใจบ่
เออ สนใจอยู่เดะ
เจ้าสนใจบ่ครูเอเอสเพิ่นจะไปเป็นแดนเซอร์เอิ้นครูเอมารับนะรับบ่เนี่ยรับเลยครับว่าซะบ่ต้องพิจารณาเลยว่าซะ
รับมื้อนี้โลดเด้
อาจจะเอ็นยังบ่เป็นจักอย่างได้แต่ยางยังเพี้ยนเด้สิไปสอนได้บ่อืมเพิ่นมักรับเลยพะนะป๊าดอืมยังบ่แรงเนาะจะปูสาดไปทางไหนล่ะบัดนี้
น่าจะลำลำโพงข้างนี้มั้งคะพี่
ปูลำโพงข้างขวานะครับพี่น้องเด้อ
แม่น
ผู้ใดสนใจผู้ผู้ผู้เราบ่บอกน้ำครับเราบ่ออกสื่อให้เบิ่งไว้ครับนี่อันนี้ขนาดขนาดหน้าสดนะนี่เบิ่งนะเพิ่นเบิ่นอยู่ขนาดหน้าสดถ้าแต่งเข้าไปสิซ้ำไหนพี่น้องว่าที่แดนเซอร์สาวน้อยพี่น้องแถวหน้ามือ ใจบ่เจ้าใจบ่
หลายหลายคนอยู่เด้เนาะ
เจ้าใจบ่
ยังเหลืออีกสี่หาคน
เจ้าใจบ่ไปเลยเขารับเลยตอนนี้เอาแม่เขามูนี่ไปรับเลยเนี่ยเอา
ยังเหลืออีกสี่หาคนได้บ่ทันได้มา
ป๊าดยังมีอีกพี่น้อง
เฮ้ยมีแต่ปูงามๆได้ไป
อืมเดี๋ยวผมเบิ่งกันเด้อมีไผฝนมีดผ่าบ่เบิ่งเบิ่งได้บ่บ่ได้เด้อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วฮะ
บ่มีดอกบ่มี
ไม่ก็อย่าเพิ่งเมาแม่เลยส่วนลูกสองจังไหนบ่มีเออเอาหน้าตาก็คือกันแต่ละน้องนะ
หึ
โสดนะจ๊ะโสดนะจ๊ะ
โสดค่ะ
จ้ะ เจ้ามันสกัดดาวลูกจังไหนอืมเธอเราไปเป็นแดนเซอร์นี่ไว้มาไล่เราบ่ต้องห่วงเลยผู้นี้นี่บอกเลยนี่แน่นเลยแหละ
บ่เพิ่นเฮ็ดความสะอาด
อ้าวหูจักซื้อแล้วครับบัดนี้
ไปจะไปมาน่ะ
ป้าที่แม่ลูกหลานเจ้าแต่ละคนมีแต่ผู้งามเนาะ
ตั้งแต่แม่ก็ผู้ดีแม่เจ้าคิดเบิ่ง
อันนี้ผมเชื่อครับผมบอกแล้วผมยองแล้วแล้วว่าสุดยอดหลี
ข่อยกับยายเป็นน้องกับบ้านกัน
แม่นมันเดือกับน้องเนี่ยตอนแรกผมมาดิบอกว่าแม่มาซะ
ตายแล้วแม่บัดนี้
นั่นล่ะแม่เจ้าคิดเบิ่งโลด
ป้าดมาดามสุดยอดหลี
ลูกที่ผู้ดีปานใดแม่ผู้
มึงเนี่ยลูกแม่ลูกหลานมาผู้นี้เป็นหลานมันบ่
เป็นหลานค่ะ
เหรียญที่ซ้ำไหนวะเนี่ยป้า
เหรียญมีแต่ผู้ชายบัดนี้
ด <laughs> ครับพี่น้องไอ้เอ็ดรับบ่รับครับวะนะ <laughs> รับอีกแล้วรับเป็นไงไม่จะรับอย่างเดียวไปเลยครับฮะไปหาครูเอเด้อบอกว่าครูเออยู่ไหนครูปอยไหนหนูมาสมัครแดนเซอร์วันนี้อืมประสบการณ์เต้นหน้าห้านวันนี้เต้นได้แต่หน้าห้านวันนี้ยังไม่ทันเคยขึ้นเวทียักเทือวันนี้
แมนค่ะ
เออนี่ครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อรบกวนเวลาเนาะสาวหมูป่ะนี่นี่ครับนะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งนี่ล่ะเบิ้งน้องเบิ้งอย่างดีๆนะ <laughs> นี่ครับพี่น้องบ่หยอกบ่นัวคุณมวลนะครับเด้อเพิ่นก็ติดตามสาวหน่อยเพิ่งติดตามได้ประมาณสองเดือนเนาะ
ประมาณนี้
อาจจะไปอยู่ไสมาแต่ก่อนเจ้าคือบ่ติดตาม
ก่อนหนูบ่หนูบ่ใครฟังหมอลำแม่
บ่แม่นสายหมอลำแม่นบ่
แม่น
สายเพื่อชีวิตสายอินดี้
ไปทางเกาหลีพู้นแหล้ว
บู๊ยสายสล่างเฮว่าซะป้าสายเกาหลีแม่นเนี่ยเจ้าเสื้อข่อยเสื้ออยู่ดอกเจ้าน่ะนี่ครับพี่น้องขนาดยังบ่ทันแปลงร่างกันนี่ไปขอบคุณ
คาแรกพุ่นล่ะ
ฮะถ้าเบิ่งยามมื้อแลงนี่
คาแรกจะสิ แปลงร่างใหม่
ขอบคุณหลายนะครับเด้อนี่ครับพี่น้องโอ้ยผู้สาวบ้านนี้อีแม่
จ้า
ผู้สาวบ้านเจ้างามอีหลีเนาะ
จ้ามีแต่ผู้งามอีหลี
จักหน่อยจะมีคนผ่านอีกสิคักกว่านี้อีก
มาสมัครลูกเขยแม่
บ่ดอกครับอัน
เพิ่นละนั่งไอ้เกียดละแม่ว่ามีแตรุ่นนี่เราหุ่นน
แม่ยังเห็นจิ๊บจิ๊บได้นี่
เบิ่งเนี่ยเพิ่นเวินอยู่เบิ่งเนี่ย
เนี่ยมีแต่จิ๊บจิ๊บอยู่ได้นี่
นี่เรากับผู้งามนี่
คักได้นี่เรามึงดู
เออแต่แต่เราเปิดตัวแล้วว่าเราว่าเรามีลูกแล้วเราว่าเราแค่นั้นเลย
อืม
นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งบัดนี้อีแม่ปูสาดไปนี่
ปูแล้วจ้าหลานปูแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเออไหนๆ
บัตรก็ซื้อเรียบร้อยแล้วจ้า
ไหนๆก็ถามแล้วก็ได้เบิ่งบ่สาวน้อยเฮาอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่โจนได้ติดตามเบิ่งบ่
เบิ่งอยู่จ้าบ่ได้ไปเบิ่งไกลเบิ่งใน YouTube อยู่หยังสิเบิ่ง
เบิ่งใน YouTube เลยติ
เบิ่งจ้าเบิ่งในโทรศัพท์
อ่ะ
มันตลอดละ
เจ้าของจั่งซี้แหม
สอบถามหน่อยจังหน่อยเป็นจังไดเพิ่น
ก็ดีอยู่เดะล่ะ
เพิ่นประมาณไหนร้องเพลงจั่งซั้นสิม่วนบ่
มักร้องเพลงมักหยังซี้ล่ะเพิ่นก็ดีอยู่
ครับ
ก็แม่ก็บ่แม่นสายหมอลำกะด้อกะเดี้ยแต่ว่า
นี่แต่เพิ่นนั่น นอนเนาะ
อ้าวบ่แม่นสายหมอลำตินี่
เพิ่นก็ ก็อั่นมักอยู่แต่ว่าหากบ่ได้ว่าเพิ่นเล่นอยู่หั้นอยู่นี่ไปจั่งซั้นจั่งซี้นะจ้าบ่ได้ไป
อ๋อก็บ่ได้ไปคือแบบสายเขาอีหลีหลอเนาะ
จ้า จ้าคันเพิ่นเปิด
อื
YouTube เบิ่งซี้ก็เบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นสัมภาษณ์อิหยังเพิ่นร้องเพลงสิไปอัดแผ่นไปจั่งซี้
ม ครับ
ปาติโต
ก็เบิ่งนำเพิ่นอยู่
ครับ
สิของเงินตืมคือจังงาน
จ้ะ
ข่อยสะออนอยู่ผมเห็นสะออนอยู่ศาสตร์หลายหลายศาสตร์เต็มเลยนะ
โอนเด้อ
อืม
สะออนอยู่ครับเมื่อคืนเล่นอยู่อัน อยู่ไสลืมแล้ว
บ่รู้คือกัน
เอ้ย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  เอฟ ซี เลยนะเมื่อคืนข่อยเล่นอยู่ไส
เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ไส
เฮ้ยมาของแท้มา
อ้าว บ้านตุข่อยได้ชัยภูมิแหม
อ้าวบอกผมว่าสิถามแม่อยู่แม่คนชัยภูมิบอก
แม่นจ้ะ
ภาษา ข่อยเล่นอยู่ชัยภูมิแม่เอ้ยว่าว่าแม่งานฟรีก็งานฟรีดีเลยแม่เอ้ย
ชัยภูมิบ้านใดจ้ะ
<laughs> อันบ้านนั้นบ้านบ้านดองหนองบัวบาน
โอ้
อันจัตุรัสแม่
อ๋อ ไกล
เอา
บ่ม
กันอยู่
ีระวังอยู่
งานฟรีอันใดเพิ่นบ่ได้จ้างเขาติ
เพิ่นเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นแบบงานกฐินเพิ่นแบบผู้ผู้เพิ่นนั่น
งานกฐิน
โอ้เพิ่นจ้างเอง
เพิ่น สองสามมื้อเลยครับเพิ่นจ้างมาเสียงอีสานสาวน้อยครับ
เพิ่นรวยไหม
ครับเพิ่นก็
ก็สิ
ให้เบิ่งครับเมื่อคืนนี่คนว่ามันประมาณแสนแปด
อืม
บ่มีระวังอยู่ระวังเศร้าครับ
โอ๊ย มันฟรีเนาะ มันก็อีหลายคักแหล้วเนาะ
อืม
แต่บ่ฟรีก็หลายคักปานนี้แหม
อืมครับ
อันนี้เพิ่นก็สิอัน
ครับ
อันนี้เพิ่นขายบัตรที่บ่ได้แล้วบ่
อัน
อันพระเพิ่นหาเงินเฮ็ดอันอิหยังเพิ่นเอา
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ด
นี่ครับพี่น้องเอ้า
อืม
คลิปนี้ฝากไว้ซะนี่เอาแม่ขอบคุณหลายนะแม่เด้อมันมวนนะแม่เด้อมันมวนเด้อ
เออพระเพิ่นก็ จ้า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 
ย้านแต่
นี่ครับพี่น้อง
ฆ่ากัน
ลูกโชคมันหมานลูกอ้าวสะออนตะมาดังเพิ่นนี่
สุกรถพี่น้องเพิ่นเจ้าสุกรถปะเนี่ย เฮ้ยเขาเจ้าสุกรถ นี่ครับพี่น้องเอ้า พอหยอกว่าโน่หมวนนะพี่น้องเนาะเพิ่นเบิ่นตัว เอ้ยผู้สาวก็งามมันนี่เด้อ หวายเป็นตานางเอกพุ่นแล้ว ช่องนี้บ่พลาดดอกเรดาร์บ่พลาดอยู่แล้วช่องนี้ ช่องบ่ตุ้ยมันมันต้องแบบเอ้ย เอาเอสไปใส่แล้วมาสิถามมาฝ้าวรับเลยไหม ไปใส่ลายเอสอ่ะ นี่ครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดเนาะบ้าน บ้านดอนกอยตำบลนั่น หนองอีเท่าบ่ครับ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องคืนนี้พี่น้องเนาะ มาพอนะพี่น้อง มาพอกันมาพอกัน ครับเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิเตรียมตัวงานแล้วครับบัดนี้ ค่ำแล้ว นี่ ส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ อ้าว ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ได้ละเตีย
ครับ
เมื่อวานแม่ได้ยินเสียงแม่มา
นี่ครับพี่น้อง เราตุ้ยเตรียมตัวงานในวันนี้ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้ากันพอไหมครับเบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official และเป็นกำลังใจทีมงานสาวหน่อยเฮาสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง ยังบ่จูใจมืนครับวัดหนองบัวลำพูบ่ครับพี่น้องแต่ผู้ใดยังบ่ทันเข้ากลุ่มปิดก็เข้าได้พี่น้องยังเข้าได้ครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับเก้าสิบเก้าบาทนะพี่น้องเนาะมื้อนึงนี่ครับมาให้กำลังใจกันอยู่กาฬสินธุ์ครับโดนๆสิมาครับ ว่ามันเดือนนี้บ่แม่นมื้อเดียวบ่ครับกาฬสินธุ์นี่ ฮะ นี่ครับพี่น้อง เอาครับวันนี้ ไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ